แบบฝึกหัดที่ 1.5.1 นะครับ แบบฝึกหัดนี้ให้ทำการเรียงลำดับจำนวนครับ เราทำการเปรียบเทียบค่ากันมาแล้วเนาะ จากนั้นเราจะเอาค่ามาทำการเรียงลำดับนะครับ โดยข้อที่ 1 เขาให้ทำการเรียงลำดับจากน้อยไปหามากก็คือน้อยที่สุดมาก่อนนะครับ เขาให้ตัวเลขมา 3 ตัวครับ เราก็ต้องพิจารณานะครับว่าตัวไหนน้อยตัวไหนมากนะครับ แล้วไหนมากน้อยกว่ากัน แล้วก็จัดเรียงแบบน้อยไปหามากนะครับ ฉะนั้นเราเห็นอะไรครับ ในข้อที่ 1 ย่อยนะครับ 15,340 8,080 8,089 ครับ เราสังเกตตัวนี้มี 5 หลักครับ อันนี้มี 4 หลัก และอันนี้มี 4 หลัก แสดงว่า 15,340 มากที่สุดนะครับ จะต้องเป็นตัวสุดท้ายนะครับ และตัวนี้มีหลักเท่ากัน พิจารณาทีละหลักใช่ไหมครับ 8 เหมือนกันครับ 8,000 0 เหมือนกันก็คือหลักร้อยเป็น 0 นะครับ ฉะนั้น 2 หลักนี้พิจารณายังไม่ได้ครับ มาหลักที่ 3 ครับ ก็เป็น 80 เหมือนกันอีกครับ 3 หลักพิจารณาไม่ได้ ก็ต้องพิจารณาที่หลักหน่วยนะครับ หลักที่ 1 หลักแรกเลยครับ หลักหน่วย อันนี้เป็น 9 ครับ 9 มากกว่า 0 ฉะนั้น 809 8089 นะครับ หรือ 8,089 มีค่ามากกว่าครับ ฉะนั้นตรงนี้นะครับ 8,089 ครับ อันน้อยที่สุดก็จะเป็น 8,080 นั่นเองครับ เราก็จะได้ออกมาตามแบบนี้นะครับ โอเคครับ เราจะพิจารณากันที่หลักก่อนนั่นเองนะครับ ว่าอันไหนมีหลักมากหลักน้อยนะครับ แล้วก็ค่อยพิจารณาหมายถึงจำนวนหลักนะครับ ขอโทษทีบอกให้ชัดๆนะครับ พิจารณาจำนวนหลักก่อน อย่างนี้คือจำนวนหลัก 5 หลัก อันนี้คือ 4 หลักนะครับ พิจารณาจำนวนหลัก ถ้าหลักเท่ากันพิจารณาที่หลักที่เยอะที่สุดก่อนนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ ฉะนั้นในข้อที่ 2 นะครับ เรียงจากน้อยไปหามากชัดเจนเลยครับ 9,787 น้อยที่สุดครับ เพราะมันมีแค่ 4 หลักนะครับ และ 19,000 ตามมาครับ เพราะว่าหลักหมื่นเป็นเลข 1 ครับ หรือว่า 10,000 และสุดท้ายก็จะเป็น 29,050 ครับ เพราะหลักหมื่นอยู่ที่ 20,000 ครับ มากที่สุดครับ ข้อที่ 3 ครับ หลักหมื่นเหมือนกันหมดเลยครับ แต่หลักหมื่นที่เลข 1 ครับ 10,000 น้อยที่สุดครับ ฉะนั้นเป็น 17,900 ครับ เหลืออีก 2 ตัวครับ 30,000 กับ 40,000 ครับ 30,000 น้อยกว่านะ เรียงจากน้อยไปหามากนะครับ ฉะนั้นต้องเอาตัวน้อยมาก่อนครับ 30,000 8,120 ครับ แล้วก็เป็น 43,000 กับ 50 ครับ พวกเราเช็คกันดูอีกทีนะครับ มาข้อที่ 4 4 ตัวแล้วนะครับ มีตัวเลขอยู่ทั้งหมด 4 ตัวครับ ดังนั้นครับ พิจารณาครับ ดูว่ามีหลักเท่ากันหมดครับ 5 หลักเท่ากันนะครับ ฉะนั้นเขาให้เรียงจากน้อยไปหามากหาตัวที่น้อยก็คือ 8 จะต้องน้อยกว่า 9 นะ ฉะนั้นเหลือ 2 ตัวนี้นะครับ จับคู่เทียบกันครับ 8 เหมือนกันครับ ฉะนั้นพิจารณาที่หลักพันครับ 8,000 น้อยกว่าครับ ฉะนั้นเราก็เลยได้ 88,932 ครับ ถัดมาก็จะเป็น 89,900 ครับ จากนั้นเปรียบเทียบที่ 90,000 นะครับ 2 ตัวนี้ครับ 98,000 เหมือนกันทั้งคู่ครับ ฉะนั้นพิจารณาที่หลักร้อยเลยครับ 2 น้อยกว่า 9 นะครับ ฉะนั้นเราจะได้คำตอบก็คือ 98,209 ครับ และตัวสุดท้ายมากที่สุดก็คือ 98,920 ครับ สังเกตสลับกันนะ 920 นะครับ กับ 209 นะครับ แต่ว่าได้ค่าที่ต่างกันเลยนะครับ ข้อที่ 5 ครับ เห็นอะไรครับ เห็น 7 หมดครับ ฉะนั้นพิจารณาไม่ได้ครับ มี 74 และ 70 70 70 ครับ หลักนี้ครับ หลักพันเป็น 0 ฉะนั้นเราจะเอา 3 ตัวนี้มาเทียบกันต่อนะครับ ไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่าเป็น 0 ใช่ไหม ก็ต้องเทียบที่ 5 9 และ 9 ครับ 5 น้อยที่สุดครับ ฉะนั้นเราได้ทันทีเลยครับว่าตัวนี้มีค่าน้อยที่สุดครับ 70560 ครับ ได้แล้วครับ ต่อมาเป็น 9 กับ 9 เทียบกันไม่ได้ครับ แล้วก็หลัก 10 แล้วครับ 1 กับ 0 ฉะนั้นตัวนี้ครับ 70905 ครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น 70915 และตัวสุดท้ายก็คือ 74 เลยครับ หลักพันเป็น 4,000 นะครับ ตัวข้างหน้าเป็นหลักพันเป็น 0 หมดเลยครับ มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ฉะนั้นข้อที่ 5 เราได้แล้วครับ ครบทั้ง 4 ตัวเรียงจากน้อยไปหามากนะครับ มาดูข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ คราวนี้เรียงจากมากไปหาน้อยครับ ฉะนั้นพิจารณาตัวที่เยอะที่สุดก่อนครับ ข้อที่ 1 เลยครับ ข้อที่ 1 ย่อย เราจะเห็นตัวนี้ 5 หลักตัวอื่น 4 หลักนะครับ ฉะนั้นมากที่สุดก็จะต้องเป็น 23,000 นี่แหละครับ และหลักพันครับ เหมือนกันทั้งคู่ครับ 8 มีค่ามากกว่า 5 ฉะนั้น 8 มาก่อนครับ 8 709 ครับ แล้วก็ 5 590 ครับ ข้อที่ 2 ครับ หลักหมื่นทั้งหมดเลยคือ 5 หลักหมดนะครับ ฉะนั้น ต้องเทียบที่ตัวเลขของมันครับ 3 2 1 อันนี้ชัดเจนครับ ก็เรียงลำดับไปเลยครับ หลักหมื่นที่ 38,000 ก็ต้องเยอะที่สุดครับ เพราะเป็นหลักมันมีค่า 30,000 นะครับ แล้วก็เป็น 28,000 ครับ แล้วก็เป็น 18,000 ครับ ข้อที่ 3 ครับ เป็นไงครับ มี 5 หลักอยู่ 2 ตัวนี้ 4 หลักน้อยที่สุดแน่นอนครับ ฉะนั้นพิจารณาที่ 5 หลักก่อนครับ 7 มากกว่า 6 ครับ ฉะนั้นเรียงจากมากไปหาน้อย 71 ก็เลยต้องมาก่อนนะครับ 71 หรือว่า 71,542 ครับ แล้วก็เป็น 66,915 แล้วจึงเป็นตัวเลขที่เป็นแค่หลักพันนะครับ 9,050 ครับ ข้อที่ 4 ครับ คราวนี้มี 4 ตัวครับ ดูให้ชัดก่อนครับ 4 ตัว 5 หลักทั้งหมดนะครับ และเป็น 8 ทั้งหมดก็คือ 80,000 ทั้งหมดครับ 80,000 ทั้งหมดที่หลักพันเป็น 9,000 8,000 9,000 9,000 ครับ ฉะนั้นตัวนี้น้อยที่สุดครับ 88345 นะครับ น้อยที่สุด เพราะว่าหลักพันอยู่แค่ 8 นะครับ หรือว่า 8,000 พิจารณาที่ 9,000 พวกนี้ครับ เราจะสังเกตว่าอันนี้ 98 ครับ อันนี้ 99 อันนี้ 99 ฉะนั้นลองลงมานะครับ น้อยที่สุด แล้วก็ลองลงมาคือตัวนี้ครับ เราจะหาตัวที่มากที่สุดจาก 2 ตัวนี้ครับ มากที่สุด 2 ตัวนี้ก็คืออะไรครับ 999 เห็นไหมครับ อันนี้เป็น 9 อันนี้เป็น 8 ครับ อันไหนมากที่สุดครับ 90 มากกว่า 87 นี้เนาะ ฉะนั้น 8999 นะครับ 89,990 ครับ มากที่สุด ถัดลงมาเป็น 89,987 ครับ แล้วก็เป็น 89,871 แล้วก็เป็น 88,345 พิจารณาดูอีกทีนะครับ 8999 นะครับ 8998 นะครับ 9 ตัวนี้มากกว่า 8 ถูกต้องนะครับ คู่นี้ครับ 8998 89987 ครับ เห็นไหมครับ อันนี้มากกว่าแล้วครับ 98 นี่มากกว่า 87 นะครับ ถูกนะครับ พิจารณาคู่นี้ครับ 9โทษทีครับ8 9 8นะครับ88นี่ครับ เยอะกว่าตั้งแต่2หลักแรกเลยครับ โอเคครับมาที่ข้อที่5ครับ ข้อที่5ครับ มี5หลักเหมือนกันทุกตัวนะครับพิจารณาที่ตัวเลขนะครับเป็น 70,000 หมดเลยครับ ที่หลักหมื่นเป็น 70,000 ทั้งหมด ดังนั้นพิจารณาที่หลักพันครับ พิจารณาที่หลักพันได้6ได้0ได้6ได้6เราจะเห็นว่า0มีค่าน้อยที่สุดแน่นอนเพราะคนอื่นเขา6เท่ากันหมดนะครับฉะนั้นได้ตรงนี้นะครับ เป็นค่าที่น้อยที่สุดครับแต่เรายังไม่เขียนนะเพราะเราต้องเรียงจากมากไปหาน้อยนะครับอันนี้ได้น้อยที่สุด หลักร้อยตรงนี้เป็น5ครับหลักร้อยตรงนี้เป็น0และหลักร้อยตรงนี้เป็น0ครับ ฉะนั้น เราได้แล้วครับที่มากที่สุดก็คือนี่ครับ76521ครับ76521 76,521นะครับ ก็ต้องเทียบกับ76 2อันนี้ครับ0เหมือนกันที่หลักร้อยครับหลัก10อันนี้เป็น9ครับ อันนี้เป็น5นะครับฉะนั้น9เยอะกว่า5ก็ต้องเป็น76090ครับ แล้วก็เป็น76056ครับ และตัวน้อยที่สุดที่เราเจออันดับแรกเลยก็คือ70805นั่นเองครับ เป็นอันว่าเรียบร้อยครับสำหรับหน้าที่17ครับ